รถจ๊ะคันใหม่หรูหรามากกว่า 10 ล้าน แค่ค่าล้อก็หลายล้านแล้ว ยังไม่รวมชุดแต่งแบบเต็มแม็กซ์โฉมใหม่ที่สวยมาก
ดาวกับข้างในเนี่ยทำไป
จริงๆโอ้โหแม็กเท่าไหร่นะ
950,000แม็ก1,200,000แล้วก็แต่งบาบะอีก รวม
ชอบตรงสีส้มนี่แหละมันเลิศนะข้างในมันเลิศมากเป็น
ภายในรถก็สีสันจัดจ้านสะท้อนตัวตนของนักร้องสาว สวยจนใครๆก็อยากลองนั่งสักครั้ง แถมยังเป็นรถตระกูลเดียวกับลิซ่าแม่ชม คนเลิศๆเขาขับกันแบบนี้ละค่ะ
I'm bringing sexy back. Them other girls don't know how to act.
ถามว่ารักแค่ไหนก็ลงมือล้างเองทุกซอกทุกมุม พร้อมคุณพ่อมาตรวจซ้ำเป๊ะทุกกระเบียดนิ้ว FC แซวกันรัวๆ ว่าคันนี้ใช่คันเดียวกับที่เรียกแฟนมาเติมลมยางไหมเอ่ย เพราะคันนั้นก็รถยุโรปหรูแบบนี้จะไม่ให้เรียกว่าเศรษฐีนีได้ยังไงล่ะคะ
ฉันก็บอกว่าเดี๋ยวแวะเติมลมก่อนเหมือนยางจะรั่วผู้บอกว่าหยุดและส่งลมเลยอ้าวเดี๋ยวมาเติมลมให้ เราก็เลยบอกว่าไม่ต้องมาเพราะตาเองอักเสบอยู่ไม่ใช่หรอ
ซึ่งรถคันนี้ก็เป็นอีกคันที่จ๊ะซื้อมาใช้ส่วนตัว แถมแต่งตัวตามลิซ่าไปอีกกลุ่มเรียกได้ว่าเหมือนจนแฟนๆแทบแยกไม่ออกเลยค่ะ เรื่องความรักช่วงนี้ก็สวีทมาก ตั้งแต่เปิดตัวก็ขยันอัพความหวานโชว์แฟนๆไม่หยุดบิ๊กเองก็ spoil หนักดูแลไม่ห่าง เข้ากับเพื่อนจ๊ะได้ดีครบสูตรหนุ่มตี๋ในฝันของใครหลายๆคน
ก็ชอบที่เป็นเต่าทอง สามคำให้คุณจ๊ะนงผณีจาก สวยและดีแล้วกัน สามคำที่คุณจ๊ะให้คุณบิ๊กค่ะ
มันมากค่ะ
ด้านจ๊ะก็เผยว่าครั้งแรกเจอกันตอนทำงานบิ๊กตามมาดูแถมขิงเบาๆว่าเขาจีบก่อน เดทแรกก็พาเพื่อนไปกันเกือบ 20 คน feel เดทงานกลุ่มร้องเพลงสนุกไม่ keep look ใดๆ จนตกบิ๊กได้อยู่หมัด หลังจากนั้นก็เริ่มคุยพัฒนาความสัมพันธ์กันไปเรื่อย แพ้ที่บิ๊กใส่ใจอย่าง moment ที่จ๊ะกลัวเครื่องบิน ก็มีบิ๊กจับมืออยู่ข้างๆคลายความกังวลทำเอาแฟนๆอิดคอมเมนต์ว่าให้โสดแค่เรานี่แหละ
เพราะเธอนั้นคือ รักที่ปลอดภัยหันมาเมื่อไร มีเธอกอดไว้
ซึ่งจ๊ะย้ำเสมอว่าไม่ได้คบผู้ชายเพราะรวยตอนจีบเขาไม่ได้อวดแบรนด์เนมแถมยังขับรถไฟฟ้าเรียบๆอีกด้วย ไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีฐานะครอบครัวจ๊ะก็รักว่าที่ลูกเขยมากทำบุญก็ไปด้วยกัน แต่ชาวเน็ตก็ไม่วายแซะฝั่งครอบครัวบิ๊กล่ะ love จ๊ะไหมเลยต้องปาหลักฐานรูปแม่บิ๊กถ่ายให้ลงเฟซคุณแม่บิ๊กชมจ๊ะตลอดว่าขยันกตัญญูแต่จ๊ะก็ไม่กล้าถามตรงๆว่า love ไหมพอรู้คำตอบอยู่แล้วค่ะก็ดูได้จากการที่คุณแม่ของบิ๊กเอาพวงมาลัยเงินสดแอบไปเซอร์ไพรส์ให้กำลังใจจ๊ะถึงหน้าเวที งานนี้จ๊ะก็เขินตัวบิดทำตัวไม่ถูกส่วนคุณแม่กลับมา dance ต่อเห็นลีลาการเต้นแล้วแฟนๆถึงกับอดแซวไม่ได้ว่ารู้แล้วการเต้นผิดจังหวะของบิ๊กนั้นมาจากใครต้องบอกเลยว่าชีวิตของจ๊ะนั้น complete สุดๆงานนักร้องก็ปังงานธุรกิจก็เลิศล่าสุดบริษัทจ๊ะสร้างบ้านก็งานเข้ารัวๆทั้ง renovate และออกแบบบ้านให้ลูกค้าด้วยคุณภาพและฝีมือทำให้บอกกันปากต่อปากตอนนี้ก็หันมาลุยในโหมดอสังหามากขึ้นตอนนี้ชีวิตเข้าที่สุดๆทั้งความรักการงานเพราะความขยันและอดทนเลยทำให้จ๊ะมาถึงจุดนี้ได้ ยิ่งไปกว่านั้นที่บ้านทั้งคู่ก็เริ่มลุ้นอยากให้วิวากันแล้ว ยังไงก็รอติดตามต่อไปว่ารักหวานของคู่นี้จะไปถึงไหนค่ะ